วันนี้น้าดาพาถ่าย พามาถ่ายแมลงที่สวนพุทธมณฑลสาย 4วันนี้จะถ่ายแบบ
ไอ้หุ้นนี่ยอมเลยกำลังจะถามประพันธ์ว่า
Handheld Focus Stacking นะนี่ใช้เลน
ตลาดนี้มันดี น่า
ส์โม
มันน่า
855 Modify
เออก็
D5200
1,800
กับแฟลช
ตัวเอง
B350
มัน
Softbox NK นี่
มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะมีขึ้นก็ต้องมีลงมีลงเสร็จก็มี
เซตนี้จะไม่เซตประหยัด
ขึ้น
ราคาไม่แรงมาก เหมาะสำหรับมือใหม่
ใช่นะจังหวะนี้
เดี๋ยว
บอกผู้
ประกอบแล้วเดี๋ยวลองไปถ่ายกันดู
เลย 1,100
วันนี้อากาศดีน่าจะมีแมลงให้ลองได้ถ่ายเยอะเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ ลุยครับ
ได้ตัว ไอ้ที่ พูดเป็นอย่างไรจะบอกว่า ช่วงไหน ทำไทยเนี่ยเรา มันไม่ทำให้เหลืออะไร
คือพวกนี้มันสัมปทานนะเลย เออถ้าซื้อความรู้ก็ซื้อได้แต่ว่าระหว่างมันขึ้นต่อเนี่ย เก่งก็อ่าน
ก็ดูไอ้พวกดังดังเดลต้าแอดวานซ์พวกนี้ขึ้นกันร่วงนะร่วงเลยนะไอ้เดลต้านี่น่ากลัว
ค่าที่ถ่ายวันนี้นะ
เนี่ยเขาจะเล่นไม่ได้แล้ว
speed 125 f14
รู้สองรู้สองไม่รู้สามมันมี
ISO 200 แฟลช 1:8 วัดแสง
ไม่มีทางรู้มันได้เลย จู่ๆดีทุกอย่างเลยมันร่วงพวกแบบน่าเกลียดเลยนะ
ดีนะ
วัดแสงที่มือก่อน แสงพอดีไม่หลุด ไม่โอเวอร์
ไทยเองก็บอกเราเลย ก็เลยเล่นอยู่ในเขาเล่า เล่นใช่ไฮโล บอกว่าเจ้าทุกบาทมันจะโง่เลยมันเล่นอยู่ต่อหน้าต่อตานางตอนเตะได้มันยังโกงเราได้แล้วเราทำโปรแกรมไว้อะไรอยู่ในนี้ก็คือไปอยู่ เข้าไปมันก็ให้ได้ต้องจัดการมา คนไหนผมยังทำงานยัง ดูหมอปุด เวลาไม่มีหนี้เป็นหมื่นล้านอะธรรมดาต้อง นี่ ชาวบ้านเขาขึ้นก็เอา จะมีสเปรย์ฉีดแล้วจะตู้ อันนี้เลยผม จอดรถ จอดรถที่นั่น จอดรถอันนี้นั่น คือถ้าสาธารณะ เห็นไม่จับว่าเสียรานเขาก่อน
โอ้ย เจอไหม
ก็มีแหละมีพอมี แต่ตัวมันเล็ก ไอ้ตัวเมียลูกใครลูกไอ้ปัตตะเมียปัตต้า
<laughs>
เมื่อกี้ก็เจออยู่ข้างนอก